ครับ แวะระหว่างทาง ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงก่อนจะถึงอำเภอนครไทยสัก10 กิโลนะบ้างเนาะจากอำเภอชาติการมาแวะเพิ่มพลัง หาของอยู่ของกินสักหน่อยก็เฮ้ยก็เดินทางต่อ
เป็นบาทแบบนี้
บรรยากาศการเดินทาง จากศรีสัชนาลัยตอนนี้อยู่อำเภอเขาค้อ ปลายทางที่ภูทับเบิก เราเดินทางด้วยเส้นทางจาก ศรีสัชนาลัยอุตรดิตถ์ จากอุตรดิตถ์ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาอำเภอท้องแสนขัน จากท้องแสนขันก็เข้าอำเภอนครไทย อำเภอนครไทยก็มาลงที่บ้านแยง มาอำเภอลม เข้ามาทางอำเภอหล่มสัก ตอนนี้ถึงเขาค้อแล้วก็ไปอำเภอหล่มสัก ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลไปทางสายเนี่ยดูแล้วอะ ไปเรื่อยๆกว่าจะถึงภูทับเบิก มา สวัสดีครับถึงที่อีกแล้วตรงเนี้ยแวะตลาด เท้าเขาเนาะตรงเนี้ยเนาะ อยู่ที่อำเภอเขาค้อ ไปตรงไหนดีแวะตรงไหนดี เดินไปดูด้วยหากินของเย็นๆหน่อยด้วย ตรงนี้กะ ไปดูด้วย
เป็นตลาด
บอหิมะบางอะไรบางก็ไม่รู้เนี่ย
เออมาเออ
มีอะไร
ปลูกกล้วยอะไรเนี่ย
น่าซื้อบ้างอะโว คาโดก็อะไรนะ อันนี้หน่วยไม่อย่างไม่รู้เนี่ย
อะไร
นี่หน่วยไม่อย่างไม่รู้เนี่ย อันนี้เป็นคู่เลยแล้วเนี่ยไอสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นคู่นะคู่เท่าไรไม่รู้เนี่ย
ครบนึงเลย2 โล150 บาท แม่ชิมก่อนเลย
อันนี้อะไรคะ
อร่อยกล้วยสอดไส้มะขาม
อันนี้
อันนี้เอา280 บาทลดให้พิเศษเลย
อ๋ออันนี้คู่หนึ่งแน่ 280
จ้ะ 2 โลเลย จาก 350เอาลดให้200พิเศษวันนี้
อืม อ๋อครับครับ
ตกนี้เหรอ
อันนี้150 บาท นี่แดงฉ่ำหวานเลยเปรี้ยวอมหวานรสชาติจะดีของ
อื ม
อัน
เขาคอ
อย่างนี้เป็นไง
อันนี้ก็เหมือนกันมันจะไม่หวานมาก ไม่เปรี้ยวมากหรอกเพราะมันเขาไม่ฉีดยาแล้วเขาปล่อยแล้ว มันจะแดงเขาแต่ไม่มีอะไรมันเสียมันจะ
อืม
ตาเหมือนกัน
ได้เออ
อันนี้ปลูกอยู่ไหนครับเนี่ย
เขาค้อเราเนี่ยครับ
อ๋อปลูกเขาค้ออ๋อ
เขาค้อเราเนี่ย
มะขามหวานกิโลละ100 บาท
แล้วก็มี100เดียวนะคะ
คือไปฝากหมูย่าง
มะขามแช่อิ่มมะขามดองมะขามอิ่มแห้งมะขามแกะเม็ดก็มีนะคะ มีบ๊วยมีเยลลี่ด้วยนะคะแลนี้ค่ะ
ครับ
มะขามหวานแกะชิมได้นะคะพี่ระหว่างรอ
ครับครับ <laughs>
เอาตรงนี้ก็ได้
อ๋อ200เอาใส่นี่ไป
หนูใส่
ใส่นี่ก็ได้ค่ะ มันไม่ ตะตักตักนี่ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดูก่อนได้ค่ะ สตรอเบอรี่สดยกถัง150 บาทค่ะพี่ ชิมได้เลยนะคะ ยกถังสวยๆเลย อันนี้250แล้วก็จะมี180
อีก20กว่ากิโลก็จะขึ้นภูทับเบิกแล้วไปพิชิตภูทับเบิกอีกทีเนาะเดือนที่แล้วไปพิชิต แม่ฮ่องสอนมาแล้วอะ 4,800 โค้งอันนี้ได้คงไม่โค้งก็ เรามา10 กว่าปีก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้มาเมินแล้วเนี่ยเราลองดูดู ภูทับเบิก21 กิโลอีก21 โลถึงภูทับเบิกอะลองดูดูเป็นยังไง8 กิโลจากทางขึ้นจากนี้ขึ้นไปบนดอยเขา18 กิโลขึ้นภูทับเบิก เนี่ยเขาก่อนที่มาก็ไปจอดใต้ต้นสำสาจนเราจำได้แล้วเนี่ย
อืมอืม
11 ปีก่อนแล้วนะที่มานะ
อืม
<laughs> กำลังมาวันนี้แหมแล้ว
เนี่ยมาจอดตำส้มตรงนี้ไม่ใช่ไง
มาตรงที่มันยังไม่เจริญอย่างเงี้ย
เออตำส้มนี่แล้วเนี่ยโอ้ดูนี่ดูนะตะวันรีสอร์ท
นั่นๆตรงเนี้ย
เนี่ยเรามาตำ
ป่ะ ลองไปดูดู11 ปีกว่าแล้วไม่ได้มากำลังมาวันนี้เขา แม่ไม่ได้มานี่10 กว่าปีนี่ก็เปลี่ยนแปลงหลาย
อืม
เขาเขียนว่ายังไงวัดป่าภูทับเบิก ภูทับเบิกตรงไป ดูดูไปยังไงเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนบ้าง แต่ที่มากลางวันที่กำลังร้อนๆแล้วเนี่ยเที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้วจะว่าโอ้บ่ายโมงพอดีเขา ลิบเลยนะดูไกลลิบเลยนะ เดินทางมาตั้งแต่ศรีสัชนาลัยมาถึงนี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยมาก็สองคน สองคนก็เท่าแก่ ให้มองดูมองดูอย่าสืบหน่อยดู <laughs> เนี่ยทางเริ่มแล้วเนี่ย เริ่มแล้วโอเคแล้วไปเรื่อยๆนู่นอยู่แปรดอยสูงลิบพุ่น แต่ก็ไม่พอไกลเท่าไรหรอกแต่ว่า ครับไปเรื่อยๆงั้นแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยชันหรอกเดี๋ยวอีกสักพักมันคงจะชันนะ ตอนนี้ยังเป็นตีนดอยอยู่ เป็นแอลหาเช้าเขา พวก ชาวเขาเผ่าม้งมีหลายเผ่าก็อยู่บนเนี่ย บรรยากาศ บนภูทับเบิกเนาะร้านค้าร้านขายเขาปิดหมดเขาตรงเนี้ย อ๋อถ้าเขามาเที่ยวกันเนี่ยเขาน่าจะมาเดือน อาจจะเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะช่วงนี้โอ้ไม่มีใครมาเลยเหรอ มีแต่ร้านค้าร้านขายปิดหมดนะรถก็ไปให้เขามีค่อยมีวิ่งเลยเนี่ย บอกใครเจอใครเลยอ่ะ นะตรงนี้มีหน่อยนึง
มี
มีหน่อยนะตรงนี้ทั้งพุ่นถ้าไม่มีเลย
มี มีนะ
ลองดูทางนี้หน่อยด้วยปะไปอีกหน่อยนึง
น้อย ชิงร้าน
แถ่บรรยากาศ ภูทับเบิกให้ดูหน่อยแม่คนบอกใครมีเงียบปะฮะ
ลุ ลุร้านสต๊อกอืม
เดี๋ยวไปถึงนู่นนะไปถึงวัดพุ่นนะ จะได้รู้ว่าไปเป็นยังไงมาแล้ว อากาศเย็นเหรอบนภูทับเบิกเนี่ย แต่ว่าเงียบสิรถล้าก็บอกใครมีเลยเหรอเขาไปไหนกันหมดบ่ฮู้เขาเนี่ย มันเป็นช่วงหน้าร้อนก็เขาถ้าจะมาหน้าหนาวกันก็เหรอ รถลานานๆจะมีอย่างคันหนึ่งเหรอ บอกใครมีรถผ่านเลยนะร้านค้าก็เงียบปิดหมด ปะ เราก็ไปได้เลยก่อนฮะอาจจะไปทางหน้าเพื่อไปถึงบนวัดมันก็เหรอ บรรยากาศบนภูทับเบิกเนาะ ท่องเที่ยวไทยไปเรื่อยๆ ทำแปลงสวนเขาไว้ไง
อืม
ก็ว่าเขาก็เตรียมดินเขาไว้กันนะ
อืม
ห้องพักว่าง500ว่าไง500แล้วเงียบจิ๊บอ่ะ
อืม
ดูเขาเนี่ย
ทางลงระวัง
ว้าย เงียบจิ๊บมาปลูกกะหล่ำปีเหมือนกันเขาเดี๋ยวซื้อกะหล่ำปีไปกินดีกว่าป่ะ
หลงปีซื้อไว้แล้วของน้อย
ซื้อแล้วนะ
อืมแล้วลง
นะดูเขาปลูกกะหล่ำปีปลูกอย่างว่าเยอะแยะแต่ว่า บ้านคนก็ห้องว่างๆนักเก็ตนะ แม่มา10 ปีก่อนก็มาเดี๋ยวนี้บ่เหมือนกันแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่มาครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยมันเป็นประสบการณ์มาเขาไม่ได้มาเที่ยวหน้านี้ เขามาหน้าหนาวเพราะนั้นมันเงียบจิ๊บปิดร้านปิดลงกันหมดดูนี่มีไข่แล้วเนี่ยมันจะมีมีเหมือนกันนะห้างขายนี่แต่บ่มีคน
ที่นี่แต่ไร่ข้าวโพด มี อืม
คนบ่มีเขา เงียบจิ๊บเลยไปเลย แน่สมบรรยากาศเขา มีแต่ความว่างเว้งบางเวงใจเขาเว้ย ดูให้เนี่ยถนนหนทางก็หาที่จอดรถจอดร้านนี่จอดได้หมดทุกตีเลยเนี่ยเหรอ มันบ่มีไข่ม้าไข่แวะไข่เวียนมาเลยก็นาเนี่ยเหรอ เงียบสงบดีแท้วะ อย่างนี้ต้องมาปฏิบัติธรรมเหรอ ดูแล้วเนี่ย พุ่นดอยพุ่นจะไปวัดภูทับเบิกกับเขาบ่ไปก็เขามันเงียบบ่มีไข่เลยเนี่ย เขาบ่มาเที่ยวกันหน้านี่ป่ะเหรอ ไป สถานที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นแล้วเงียบจีอะฮะ เนี่ยคนบ่เคยมีนะมีรถไถของชาวเขาก็เขามาพุ่นกันนั่น ไป ป่าแล้วไปดูภูเขา ลำเนาไพรของดู บรรยากาศเหมาะเหมือนกันนะแต่ว่า ก็ไม่ได้มาเอ๊ะทำไมเขาไปไหนกันหมดก็ถึงว่าเนี่ย
ช่วงนี้ช่วงโลแล้วครับ
อ๋อช่วงนี้คนไม่ค่อยมาเที่ยวเนาะ
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ทุกปีไหม
ก็เป็นทุกปีครับ มันจะเงียบอยู่ประมาณ2-3
ถ้าเดือน
เดือน
อ๋อ2-3 เดือนเดี๋ยวก็กลับมาอีกอะ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
ปีก็จะไปเที่ยวทะเลกันครับ
อ๋อครับ
เพราะอากาศร้อน
ผมมาเขาค้อไงผมก็เลยว่างๆผมก็เลยขึ้นไปเที่ยวเล่นหน่อยด้วย <laughs> อ๋อช่วงนี้คนเงียบ
ครับ
อ๋อครับครับก็ไม่รู้เนาะ
ช่วงคนเงียบจะได้เปรียบเพราะราคาถูก
แต่ดีตรงที่ว่าจะจอดรถตรงไหนก็ได้สบายเลยตรงนี้มันถ้าคุณมาเยอะๆนี่จะหาที่จอดรถไม่ได้
ใช่ แน่นหมดที่ก่อน
ครับ ต้องจองกันข้ามปีเนาะ อ๋อใช่ใช่ เดี๋ยวดับ เครื่องรถก่อน <laughs> ง่าบรรยากาศสวยแล้วว่า อ๋อช่วงนี้เขาไปเที่ยวที่อื่นกันหมดว่างั้นนะเดือนหน้าเดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนก็กลับมาเหมือนเดิมว่างั้นนะ
อืม
ไม่มีใครมาเลยมีเรามาก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เขาไม่มาเรามา เวลาเขามาเราไม่มา คือว่าเรามาไม่ปนใครไงจะได้มีคนเยอะเขาก็จะ เราไม่รู้จะไปจอดตรงไหนอยู่ตรงไหนอย่างนี้สบายเลยจะไปกินด้วยอยู่ตรงไหนก็ได้สบายจัด ห้องว่างมาเขาโฆษณาเขาบอกมีห้องว่างว่างั้นนะ
ฮะ
บอกเช่าห้องว่างไหมบอกมาไม่มาเราไม่ได้มาเที่ยวนอนค้างคืน เดี๋ยวเราก็กลับแล้วไง ไม่มีใครมาเที่ยวเลย ไปเดี๋ยวเราก็กลับกัน
จะมาคุยกับใครอะ
ไปบรรยากาศไปให้ได้ดูชมกันฮะ วางเวงวางเวงดีว่ะ น่านี่ เงียบ กิ๊บปัดเลยนะห้องฮับเนี่ยบ่มีเปิดประตูเลยเนี่ย
แจหมด
เฮ้ยไข่ม้าเขากลับกันหมดเขา โอ้ทางพุ่นดอยอ๋อให้กับฮามาตะเก้แม่นะกลับมาที่เก่าบันนี้วิวสวยจัดไหนก็ว่า มีแต่บ้าน เงียบสงบปฏิบัติธรรมกันเท่านั้นได้อย่างเงี้ยดูแล้วว่า บรรยากาศเหมาะ
คนไม่มาเถอะ
คนไม่มา แวะถ่ายบรรยากาศสวยๆสักหน่อยฮะบรรยากาศดีแท้แต่ว่า ผมมีไข่ม้ารบกวนเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีแต่เฮาคนเดียวครับเว้ย มองไปข้างล่างข้างพุ่นโอ้เหมาะสูง แม่เขาเตรียมที่ดินเขาไปปลูกเพาะปลูกโอ้เหมาะจัดเลย บรรยากาศข้างบนก็สวยหรูเลยแล้วฮะอลังการว่าเหมาะว่ะ ทิวทัศน์สวยแต่ว่า เอาละถือว่าได้มาละ มาชมบรรยากาศกันแล้วกันเนาะ แม่บรรยากาศเหมาะ ผู้คนไม่มีใครแวะมาแอวมาเที่ยวเลยเนี่ย ดีแท้ๆป่ะ ดีสบายที่จอดรถดีเฮา ลงดอยภูทับเบิก สบายรถลาก็ไม่มีเนี่ยไม่มีใครสวนทางเลยเนี่ย ถ้าเป็นฤดูหนาวคนมาเที่ยวนักๆนะโอ้ยบ่ได้หรอกเนี่ย อันนี้ครับสบาย รถลาก็บ่มี ถือว่าเป็นคนพิเศษนะเนี่ยมาเนี่ยไม่มีใครกล้ามาเนี่ยมาเฉพาะเราเลยนะ ขอปล่อยให้มาเฉพาะเลยไง <laughs> เจอคันทั้งรถอ่ะ
เยอะนักมีเป็นสิบสิบคันแล้วก็หนักหนาแล้ว
<laughs> เจอ10 กว่าคัน ถ้าเป็นฤดู high เขาเรียกว่าฤดู
ไม่ได้
high season high season นั่นฤดูท่องเที่ยวคนเยอะๆไง ไอ้ low season เนี่ยคนไม่ค่อยมีให้เขาไปเที่ยวทะเลกันหมดว่าเงี้ยช่วงเนี้ย
นี่สงสัยเขาจะเอาไม้เสียวเชล่าแล้วเนาะทำเนี่ย
ฤดูร้อนเนี่ยเขาไปเที่ยวทะเล ฤดูหนาวเขามาเที่ยวบนดอย เราเปลี่ยนกันฤดูหนาวแล้วเราไปเที่ยวทะเลฤดูร้อนแล้วมาเที่ยวบนดอย มาที่คนเขาบ่มาไง บรรยากาศภูทับเบิกวันนี้เนาะ โอกาส บรรยากาศสวยแต่ว่าเงียบไปหน่อย